หร um, like ือว่าทางไทยพังพังแน่เนาะทางไทยเนาะทางไทยเพิ quiero, ่นลมกันนี ến. ้แบบเสร็จบ right? ่หรือว่าอันลมโทลมก่อนได้ได้โทแล้วบ่ปัจจุบันยังยังบ่ได้ยินเสียงกันบ่ดนี่โดปาองขนาดแว่าแนี่เนาะําลมนี่แฮงิกนี่ว่ากันได้เนาะเนาะอ ยังไงหึงองามสีห้าหกฮอึ๊บอ่ะน้องอ่ะอ่าขอบใจผเนีอ่ะ,อะ,อะยูอกรอี่ล้วเราสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ขุสู่คนพี่น้องเอ๋ยเนาะเบิดท,ทุกคนทุกทานบอกว่าสิอยู่อ่าภายในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยเนาะบอกว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องเอ๋ยก็ยินดีตอนหับเบิดท,ทุกคนทุกทานเข้าสู่ซองคองตุสิษ์ปั่นสุขอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยพี่น้องมือนี่กะอ่าสีพาพี่น้องมาปัน่นเครื่องสุขและก็มาปั่นเคิงฮักพี่น้องเอ๋ยมือนี้เนาะ เพราะว่ามีข้าวดีมาให้สาวเล่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมือนี้สบายดีตอนสีเล้งๆพี่น,องงน้องเอ้ยเนาะอ่าตอนเลงของวันพุธพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องยังจากันได้บอกพี่นอ้อ,นองอ่าน้องอ่ามินตาพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าอายุสิบเจ็ดนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะกะตอนนี้นะอยู่เฮนของน้องเพิ่นเพราะว่ามีทางอ่า หนุ่มไทยพี่น้องเห็นเนาะหนุ่มไทยผ้บ่าวไทยเพิ่นก็ได้ติดต่อมาเนาะก็สนใจน้องมินตาเพิ่นว่าเพื่อนก็ถามว่าน้องมินตานี่มีคนหักคนลมหรือเล่เพิ่อนว่าเนาะเพราะว่าตั้งแต่เห็นดูซิดมา่ทยคลิปแรกก็เงียบเลยน้องมินตาเนาะแต่คือว่ายังโบมีพี่น้องเห็นเนาะแต่มีทั้งอ่าให้เพิ่นคนแรกนี่แหละได้ยินแต่เสียงพี่น้องเลยบอกว่าอายุเพิ่อนเท่าไรหรือว่าเพิ่นบอกกันได้บ่ได้ว่าันใดเนาะ ทงังตัชซดก็ได้เห็ุหนาที่เป็นสะพานหักไ้พี่น้องเนาะติดต่อให้เพื่อนได้คุยกันละมือนี้เนาะเพื่อนก็นได้ส่งเงินมาให้น้องมินตาพี่น้องเอ้เนาะฝากเงินฝากคำม,มาให้เป็นจํานวนเงินกับหนึ่งพันบาทพี่น้องเอ้ทำเป็นเงินเล่าห้องกับประมาณหกแสนกว่าพี่น้องเอ,อ้เนาะหกแสนปลายพี่น้องเอ,อ้มาให้น้องมินตาค่าค่าฝากแล้วเนาะประมาณหกแส0หกแสนปลายพี่น้องเอ้ฮะพี่น้องเอ้เนาะ เดียวสีมอบให้น้องมินตาเพิ่นเลยพี่น้องไอ้เนาะแล้วกที่ถามเพามุ่งซึกของน้องเพิ่นว่าเป็นจังใดเนาะกะฝากอบอกเอฟซีแลวกะพี่น้องหลายๆคนเนาะว่าน้องมินตาเนี่ยเพิ่อนอาจจะเป็นคนที่ว่าว่าบวกเก่งแน่พี่น้องไอ้เนาะว่าบวกเก่งว่าบัวลายเนาะบางทีกเข้าถามไปน้องเพิ่อนอาจจะตอบบุเป็นแต่ว่าเสือว่าคนแบบนี้นี่จริงใจในนองพี่น้องไนนอ้เนาะคนว่าบัวลายนี่ย ต่างกับคนเ้าลายคนเ้าลายนี่จะเลียมลายเนี่ยพี่น้องเอ้ยเลียมลายกับเก่งเขานี่บท่านดอกพี่น้องเอ้ยเนาะไข่ตั้งแรกพี่น้องมักบือกันสําหรับตัวชิดนี่มักคนแบบว่าว่าวัอยากว่าวัวลายแต่แพงดูควอมจริงใจจะดีกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเอาเห็ดกับคนนี่เอาเห็ดกับคนเลียมลายนี่ส่วนลายเขาอยากลินเลียมเ้าพุทธพี่น้องเอ้ยเนาะเขาจะบวท่านเขาประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะว่าอันนี้คือเปรียบเทียบ น้องมินตาเป็นคนที่บอกว่า,วา,าออนไรนน้องพี่น้องเนาะจะจริงใจกับมี่อะไรยังใดก็ขอรุ่นน้กา,นา,กา,ากันเนาะอ่ะจะเข้าไปอยู่ทางใดคิดอยู่ทางใดจะผักอ่าพ่อแม่พี่น้องเป็นกําลังใจให้น้องมินตาเลยกะหนุ่มไทยคนนี้เนยมารุ่นกันว่าทีกเกิดฮักขำโค้งขึ้นอีกอยู่บ่พี่น้องเอ่ยเนาะโดยพี่น้องปะ๊ะเพื่อม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาหรือว่าเสียเวลาเอากระซิได้เข้าไปานั่งลมครับทางน้องมินตาเพื่อน เนาะรายการมือนี้เนาะมีโอกาสก็ได้มากับเพื่อนคือเก่าพี่น้องเนาะเพื่อนเวียงชัยใจเกิดร้อยพี่น้องเนาะหรือว่าตู้เวียงชัยเพื่อนดำคือลีกคือเก่าเพื่อนีจะเปลี่ยนเปลี่ยนม่วงบ่เพื่อเผื่อนม่วงเนาะอ่าฮักชีนังยังดำอยู่เนาะเดี๋ยวเดได้วเราไปโอ้ไปรมกับน้องเพื่อนถ่ายถ่ายแตงเต๊ดโดนๆเนาะบ่ จะมานําบ่อแต่จะมานําอยู่บ่คลิปแรกคลิปแรกมานํากันเลยเนาะแม่อล้วก็บ,บ่ได้ฮับการตอบฮับบ่ทางเจ้ากันเอาไข่กับโบมีห่ากับชิมีบมาบ้านนี่บ่เจ้าเจา้าก็มาถ่ายเท่เดียวบเที่เด<อ>ียวกันแล้วเที่เดียวกันมาก็ได้ฮับการตอบฮับเมื่อวานนี้พี่น้องเลยเลยโทรทางบอกทางตู้ดําเพิน่นตู้ดําเพิน่นว่าโอเคเพิ่นเราเสียเวลาเนาะเสียนาฬิกาเสียนาฬิกาเอาไปสบายโอเคพี่น้องเลยเนาะ สบายดีเนาะโดยสบายดีน้องมินตาคนหอาหักอ่าเดี Or ๋ยวเ่อไรเข้ามาน้องคนโดนเติมเลยเนาะตัวจิตได้ยินบัดเดี๋ยวนี้เนาะไอ้เบ้าอย่างกี่นี่โดยมีคองคุณซื้อจังใดน้องล่ะดีใจดีใจโดยคิดจะบอกว่าตัวเองสีได้คือมูบวกิดเลยบวกิดเลยโดยโดนเติมเลยเนาะขิด่าสี หายสาบซูนเนาะไอสองคนไอเบียยไอ่สิบน uh ี่มาตัวน้องวินตาเนอะถือว uh ่าข่าวดีเนาะดีใจน้องเพิ่นตัวเบี้ยไงดีใจลายว่าน้องเพิ่นกะพอชีได้เงินไปห้องหํามุงเรียนอันนี้ก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละตัวเบียไงเพิ่นอ่าฮักแม่ในกะ อยากสนับสนุนน้องเพิ่นในการเฮียนแน่เพิ่นกับเพิ่นกับผักมาบอกว่าให้เฮียนตั้งใจเฮียน<ด>เฮียนไปนำ้ำหักไปนำ้ำเพิ่นว่าเพิ่นในลมกันนะโบลมไหนโบโดยในลมเพิ่นเป็นทางไหได้ลมกันเพิ่นมีความเป็นผู้ใหญ่เอาอ,อ,เอบอุ่นดีเอเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นดีโดยเพิ่นกะให้เกียรตห้อาอยู่แล้วว่าเวลาลมโดยให้เกียริอ่าเนาะตัวเย็นเลย จกปีเพิ่นห้าสิบกว่าโอ้เป็นผู้ใหญ่เลยเนาะผู้ใหญ่เลยเนาะโดยเป็นผู้ใหญ่เลยแต่ว่าเพิ่นลมกับข่อยเพิ่นกะว่าเพิ่นให้เกียรติน้องเพิ่นอยู่จนน้องเพิ่นเฮียนจบเฮียนอย่างพวกนี้แม่แต่น้องเพิ่นตัดสินใจเปนทางลาวหรือว่าทางไทยพังพังได้เนาะทางไทยเนาะทางไทยเพิ่นลมกันนี่แบบแซดบ่หรือว่า อันลมโทรลมแสตดก่อนได้ได้โทรอะไบ่ปัจจุบันยังยังยังไม่ได้ยินเราเชียงกันบ่เดี๋ยนี่ดยป้าเตือนยังไงขนาดแกว่าแสตดเนี่เนาะทำลมนี่แห้งจีกัวนี่ตูว่ากันได้เห็นเนาะอ่ะจีแบบเพลงพรซากส้องเพลงอีกแด้วนี่เดี๋ยวตูพายบ่บอไอเพิ่นกะว่าเรื่องนั่นน่ะเป็นเรื่องอนาคตดีกว่าโดย ไอที่ว่าอยากส่งเงินให้น้องเพิ่นก็คือย้อนว่าอยากให้น้องเพิ่นซื้ออุปกรณ์การเรียนมายังแล้วกะเพื่อให้น้องเพิ่นมีเงินไปรงเรียนละแ่นของในเงินเข้าว่าน้องเพิ่งเจางเรียนน้อนว่ามีเงินไปรงเรียน่นเราถามว่ามากกว่กับมากแล่เพิ่นว่าดอให้ผมมักสาวน้อยแล้ว่ะแต่กะรักกะแบบซอยน้องเพิ่นเรื่องทำเรื่องเรียนแหละคือว่าด้ตัวเอืมคือแม่น้องเพิ่นกะ เนี่ยเห็นกินอี่กับปขายปลาบ่นเนาะโดยปลาเอามาแต่ใช้อัน,นเอามาแต่หน้าห้น้าบ่โดยเห็ดลีดเห็ดลีลีเป็นแบบไหนตวเวียงอธิบายบ้างนี่แค่กันแค่คายต้นเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ในไหน้าบ่หรืออยู่ห่วยลีเห็ดในไหน้าบ่อยู่ห่วยอยู่ห่วยแล้วเพิ่นเห็ดโบกี้กันกับบ้านเ,นเนขาไปแจกได้เรากับผมเห็ดบ่อนน้ำน้ำม,ม,มันไหลลงทางทางห่วยบ่หรือไห็นไห ให้หน้าให้หน้าสูงกว่ายันให้หน้าเพิ่ให้ใหญ่เลียวน้าลายตัวเองมันนี่น้าขอนเด้เนาะอ่าเป็นหาสิบปล่อยหน้าหมอกันใกล้สีเกียวเข่าเลยเนาะแม่หน้าขอนเลยเด้แปลว่าเข่ามันกับน้ากับพ่อเลยเนาะมนโอ้เพิ่นได้ปลาลายเติบกินนี่เห็นแม่เพิ่นไปขายขายชั้นนั้นได้ลายเติบบ่อเพิ่นมาก็ประมาณหกเจ็ดสิบประมาณนี้โอ้บ่ฮอดแสนซับโด้โอ้แยวว่าขายกว่าแต่ว่าเฮาบ่มีหยังขายเนาะเขาได้ บ่ฮองนัดแสนกี่นี่เจ้าหู้บ่ผู้บ่าวเจ้าให้เท่าไรอันนี้โอ้ยผู้บ่าวผู้ใหญ่ให้เท่าไรอันนี้เพิ่งเอิ้นก็ได้เนาะตัวเองเนาะอ่าจะเพิ่นเอิ้นกันเองชาเนาะเจ้าหู้บ่ผู้ใหญ่เพิ่นให้เจ้าเท่าไรื้อนี้บ่ฮู้บ่ฮู้หลายกว่าแม่จะไปขายปลาหลายเท่าเนาะเกือบ10เท่าโอ้เก็10เท่าผู้เลอันนี้ตัวเองแม่นนะ600,000เนาะ600,000เด้อจะได้เด้อโดย แม่จะไปขายปลาได้แต่หกชิปหนึ่งชิปมือแม่จะไปขายเนาะแม่ดีใจบ่ดีใจบ่ได้คืนแล้วแะว่ามือแรกดนุนคืนถามยังกระห่อนกระเพริบ,บนีน้ถามปุ๊ตปบตอบปั๊บเนาะแมนโอ้เก่งเก่งมือนีิเนาะก็มาทำมาถ่ายด้วยเนี่เฮงสีเก่งขึ้นแน่เก่งแนี่เนาะอนี่เขาบริหารมาหาน,อน,อน,น้องเคนเรื่อยบ่เฮงจียังบนตังเรื่อยเป็นไงแมนน้องมีความรู้สึก จังไดครับอายเพื่อนปัจจุบันนี่นะหากกับมือสองมือเนาะลมกันกันเนาะเขามีความสึกจังไดก,ก็อยากอันนั้นเนี่ยอยากรู้สึกดีน้ำเัินเนี่ยมีควสึกดีว่าใช่เนาะ<ด>แต่เคิน,นอายว่าเวลาลมกันก็เคินอยู่เคินก็ชีบว่าอยากเคิร์นไปดอกเซ็ดเนาะเพื่อนบัตรจะเพื่อนจะเคินกันกะบัตรเปิดวิดีโอคอใช่กนันโอเคเพื่อนไหนเนาะพี่อนไหนเนาะโดยอ่าบด อ้าอายุเพิ่นกะเพิ่นกับบริตัวเนาะเพิ่นกับบอกเลยเนาะเพิ่นบริตัวเนาะแสดงว่าก็ดีเนาะบริตัวกันจริงใจจริงจังเ่ากันล้เนาะบอกอยู่ว่าเคยมีข้อมีครัวมาว่าเพิ่นบอกอยู่ว่ายังยังบอกเคยดแกหาสิบน้องมินตาสิบเจ็ดได้ตู้สิบเปิดตำนานไว้ตู้พายอีกบ่อนี่ มันการเล้วแต่บ <me, man. S 3> <S ie mostrar> ุญวาสนาเนาะวันนี so, ้ฉันเอาพี่น้องเไยเขาโบก้าไปทัดสินซาวานัเนี่ยนี่มันแล้วแต่ใส่หนิ่งใส่แน่นเด้อพี่น้องเด้อแต่แต่บุญวาสนาแล้วแต่ระหว่างสองคนแล้วหาทิพย์กับคนอยู่ประเทศอันอื่นกับแบบว่าเพิ่นบ่ได้ถูกเรื่อถูกงานกัินทางกายเพิ่นสิแข็งแหงบ่แม่นเพิ่นกัตติโบนั่นปานไงแม่นบ่ตุกเมนออืื ตู่พายเฮาแบบอยู่กันนอกกันหน้าบุกเวียกบุกงานโอ้แล้วเหฮักโคมพจนเนี่ยเบียกตอนเว้นเวยนตันขึ้นตู่พายเนะ <c oughs> านเนะ <c oughs> แต่ว่าผรู้สึกดีเนาะน้องหล่ะเนาะผู้สึกดีเป็นเพื่อนเป็นผูน้ใหญ่เนาะด <c oughs> แสดงว่าเขาสเปคน้องเพิ่นอนยู่น้องเพิ่นกะมอมบอกว่าอ่าลมผู้ใหญ่อยากมีความอบอุ่นเนาะมืม้อนี้ได้ไปลงเฮียนบ่าสานเนาะตอนแรงบอ โอ้ตัแรงเพิน่นตัแรงวันพุธนี่คือเพิน่นบอกให้งานบอเพินพ่นพักอืมอ่าพี่เราเน็นเนาะได้ได้เงินนี่น้องสิเก็บใส่เองบอ่น้องอเอาไปใส่ได้เงิน่า้ค่าเทิมเน่ให้เม่เน่เอาให้แม่เน่ใครใคเฮียนเน่ซื้อป่านาแม่วันเทนเนาะ ดีดีดีนข้าข้าเปิดใจนี่ไป้องทำเฮี้ยนมูงก็ได้ถามมูงก็ได้เห็นเ่ในยูทูบไหมอ่มูก็เห็นอยู่อ๋อมูก็ถามอยู่บ่มโดยมูมูมูกับคซีมูมีอยู่ว่าผู้อยากมาเปิดใจคือเฮาอย่างมูมีไพเว้อืมเนาะอ่ะเพาว่ากันได้เนาะเรียงเนาะอื แต่กะอีกอย่างเนาะเฮาสิตัดสินมาได้ดอกคนสิตัสชินนี่คือน้องมินตาเอง <Man. S 1> ว่าสิฮักผู้ใดเนาะไม่ว่าสิถ่าสิโอหรือว่าสิอายุทำใดกะขึ้นอยู่กับความพอใจของน้องมินตาเองเด้อพี่ <Yeah. S 1> น้องเด้อเฮากะได้แต่ให้ทำในน้ำมแเละคันว่าน้องเจอคนที่ว่าน้องว่าฮักกะ <No. S 1> เนาะแต่ว่าตัวเวี้ยเลยเ <No. S 1> พิ่นกับผกบอกเพิ่นกับผักบอกว่าเพิ่นกับ,บ่ได้บีบมังคับดอกว่าให้น้องมินตานี่ เปลือกะหักน้ำอันนี้เพิ่นผ่ากมาให้ยอมรับเพิ่น,อ,นอ่ามันบอกแนวไหนก็นอนว่าหักสงสารอีอตัวน,น้องเพิ่นอนเรื่องความหากกัเกเะแล้วแต่น,น้องเพิ่นเพิ่นเราไม่ได้บีบบังคับให้มาหากักโเห็นว่าเงินให้ได้รเป็นชีวะให้มากให้หักโดดบบเมตรเนาะโบเลยอ่าแล้วแต่เพิ่นว่าแล้วแต่เอกะคำว่าคำว่าน้องเพิ่นว่าหากักอะลิกาคอแต่ให้น้องเพิ่นจริงใจเรื่องเงิน บ่ได้เป็นปัญหาบอแนอน่ะเงินเงินน่ะสำหรับอายเพิ่นลวมสองมื่นเนี่ยนี่แต่เมื่อคืนส่งให้ติดต่อให้เมื่อคืนตื่นเช้ามาโทรหาข่อยคนจะตกใจมอย่างเด้ตัวนี้วะเอาเงินไปให้เน้พน่ะอ่าเนาะชื่อได้ชื่อพนหูอยู่บ่ชื่อโอโอ้ซีพี่โอเนย์ซีก็ซีมวนเนาะโอซีโออ่าตัวเป็นอยู่จังหวัดใดเมืองใดเพ่นบอกอยู่บ่ บอยู่แต่เหามาเจอเอ้จอได้ซื้อเนากยามันดอกบ่เป็นยาเนาะดมกันยังบุลนปันใดยังมุดจืดเป็ดเนาะตัวเวียงมีอย่างจกถามน้องผนบ่ปวดแข้งปวดขากระเลี่ยนเบื้องรถเด้อรองเด้ออ่ากระเพยนด้ได้อ่ามึนแข้งมึนขาได้ยยำมาผีอีกก็ได้ยำมากลางโอเคโโโอออเเเเคคคคยมีอยู่บ่คนเอาเงินเอาค้ำให้เฮา บ่เคยโอเคยโดย,โดยอืมส่วนใหญ่ก็มีแต่ได้น้ำเม่น้ำหยางเน่้เนาะเมย์มมยมมยมให้เมือ่อเธอได้ไปองค์เงยนบางทีเราก็ให้สาวผ่านบางทีเรากะบ้ได้ให้ก็มีอ๋อไปองเ์เงินใ่ขี่รถเองบมงคือว่านั่งรถสายทางไปไปบางทีก็ยยางไปกับมูเหนื่อย ดีใจน้ำเนาะเกี่ยงเงียบไปเลยได้น้องมิ่งตัวยังเงี้ยเดี๋ยวเราคิดว่าบางบางคนเพิ่งจะหายน้องเพิ่นเขาทำเฮียนไปก่อนน้องเพิ่นเฮียนไปบางคนเออน้องยังน้อยอยู่อันนี้ก็เมาคือว่าเปิดใจในคอมเมนต์สิว่าเออเปิดใจได้ที่หายน้องแต่งงานโลดเนาะแต่งงานโลดมันโมเมนต์พี่น้องเพื่อเพป็นสิคบเพื่อสิ่งดึงเคยกันศึกษาแล้วเนาะศึกษาดูใจกันปีสองปีว่ากันไปเนาะต้องใช้เวลาเพื่อตัวนี้ น้องกัูเขาเมน่นแบบนั้นนะเขาอาจจะคือจะเปิดใจล,ล้มแล้วเอาหัวรถนะนะตัวเมนเเปิดใจกัเปิดแบบคันคบกันในฐานะผู้บ่าวผู้สาวกันจะเป็นอย่างเนาะเมนอผู้น,น,นั้นเขาคิดว่าเอาแต่งงานได้ๆด้นี่นะโดยให้ออกเฮี้ยนพ่ออ,อีกพอแ <c oughs> ม่นเนาะเมนนั่นนนงเจอกันอย่างน้องเป็น เฮียนไปเบิ่งเนาะนั่นคือว่ามีผู้ทรงเพิ่นเฮียนไปแบบนี้นะเนาะเออเออแม่นแล้วบางคนเพิ่นก็มักไปเลยอยากให้อยากให้น้องเพิ่นทำเฮียนเนาะเฮียนไปน้ำคุยไปน้ำยังวะเฮียนหักไปน้ำอะไรก็เฮียนหนังสือไปน้ำเนาะอ่าแบบนั้นแบบนั้นได้พี่น้องเหรออืมดีใจนำน้องเพิ่นเนาะมีกำลังใจเฮียนเด้อมีกำลังใจดีๆเลยกะนเด้เนาะอ่าเงินข้ามเขากะเอาบ่มีเขากะประหยัดใส่ประหยัดใจ เนาะมียังบ่เข้าใจก็ถามไอ้หรือมุมว่าเพื่อนอยากมาเที่ยวมหานี่ได้บ่ได้มาหลินมาหัวน้านี่แหละมากเรสิพามาเฮือนมาซานนี่แหละเนาะพี่น้องเ้ยอย่ามายามเบิ่งเนาะอย่ามายามบ่พาไปรอกมาลํำบลอยก็ได้จนบ่จนผู้ให่น้องพนพ้อมผู้ใหเนาอเรื่องนะว่ากันเด้อเอาว่าอีกก็เว่าอีกบาดนึงเป็นเรื่องของผู้ว่าชาวเพื่อนนั้นพี่น้องเลยเนาะอ่างคนกแบบบาทั้งเจอเพื่อนมาเยี่ยมมายามก็บ่เม่นแต่ว่า ทั้งภวะนั่นเจอจากเอฟสองเอฟซีเนาะ <Man. S 2> มาเยี่ยมมายามวม่าเอฟซีกับบางคนก็โอ้เพินเนเ่นเป็นในพเพ <Man. S 2> ิน่นเป็นแต่หักแต่แพงเนาะแมนเนี่ยเป็นเพื่อเป็นน่องพี่เป็นนออ้องกันแมนด้วยอ่าแมนแมนแมนนาะอ่าแม่กับหู้อยู่บ่อหูอ้แม่กับบอกเพิ่นอยู่บ่อบอกอยู่บอกว่าเรื่องมีบา่าวไทยโทรมาเซตมาล้มอยู่บ่อเพิ่นว่า,านจะ<อ>ไ,ได้แม่ แม่ก็บอกว่าลงไปอมแม่ก็ไม่ได้หามบ<อ>่และบุกเข้าใจกทํามแม่ได้แม่ผู้ชายแบบนี้เป็นคน,นได้ไหมจะลมก็อีพ่อจะละ่มได้ไหมจล้กเออะัด้เผื่อนี่ว่าถามแม่พอม่อแม่ไปได้กบพ่อน้ได้แม่เนาะราตุถามไปเช่นนี้สมมติว่าเขาบุกเข้าใจเริ่มเข้าไปเรื่องกทํามแม่ว่นานี่ใส่นี่ยนี่นี่นี่นั่นได้ผ่านอยู่บ่ต้องให้แม่เป็นคนตัดสินน้ำ ขาถาผู้เบาเนาะขาจะขึ้นขาจะขึดนเนาะภาว่าหักผู้สาวเขาต้องหักกบคขัวเขาน้าแม่เพ็นอ่โดยหักพ่อหักแม่เลยแม่เพื่อนก็บอกหามอายุหลายแม่เพื่อนบได้ว่าบอกบ่ก็แต่ดูแลได้โอ้ดูแลได้เป็นคนดีโดยอเนาะแม่ห่วยแม่นี่็เปิดทางไ้แคตุเปิดไให้เนาะไปเขียวเลยโดยแล้วผักบกว่าผักเงินมาให้นในแม่หู้อยู่บ่ หากะสีหูเมื่อกี้นี่หากหูเกี้นี่โอ้ยเนาะหากะหูเกี้นี่เฉพาะยิ่หน้าแดงเป็นแวนเนาะมีกำลังใจแม่ก็ได้พอสันซะเนาะพอจะได้ซอยแบ่งเบาภาระเนาะไปขายปลาก็เครื่องขุได้เงินหกชิปหนึ่งเนาะปลายเติบได้ทงอย่างบางไงหนึ่งกี่ดีพี่น้องเลยได้เงินหกชิปอ่าเด้อนาะเพราะว่าเพิ่นกับที่ท่าเบิ่งคลิปอยู่ในนี่ตัวเองเนีย มันถาบ่งคลิปเจ้าอยู่ได้ถาบึงอยู่แล้วอ่าเนาะเอากันเลยกี้นีกับไปเอามาให้น้องเพิ่นหลึ่อะเพราะว่าพันหนึ่งเป็นกะมีหักขับขบขับผักน้าไม่แน่เนาะตัวนเนาะเป็นหักขาบผักน้ากับเหลืองเงินกี่ไม่น้องเพิ่นอยู่หกแสนด้วยด้วยหรือว่าได้หลายเติบอยู่ได้เนาะรายเติบอยู่เนาะดีใจายเนาะคือว่าช่วแล้รกับว่าอีกคือว่าสิเงียบเลยเนี่ยคือไปองค์ธํามเฮียน ่าคู à, ่มือนี่ก็ไปปกติบ่โดยไปปกติบอกเพิ่นแล้วเนาะเวลาเฮาวางยามใดเวลาไปห้องู่เฮียนกัเฮาก็แชทบ่ได้คุยบ่ได้เนาะเฮาวางยามใดเฮาก็บอกเพิ่นให้เข้าใจโดยว่าได้เงินได้ค้ำเด่๋คือบ่โต้บ่คุยพาโดยนั่นคือเฮาว่ามาเฮือนนั่นคือตอนแดงตอนยังไงที่มีการบอกการบ้านเฮ็ดเนาะนั่นคือเฮาก็ยังบ่ได้ตแบบนี้นะแม่นมาบอกเพิ่นนําว่าจุไพ่หนึ่งเข้าหนึ่งน้ำให้อยู่เฮ็ดกินแม่น นำอับใน,นเหตุการณ์บ้านในจังคอยคุยได้บอกหรอวอว่าได้เรียนแต่จะแบ่งเวลาบอกเพิ่นอันเนาะ,น,ะนี่จะให้กันแนะนาแล้วก็ถามเพิ่นน้ำว่าเพิ่นว่างตอนไหนเพิ่นว่างตอนนี้สมมติว่าเฮากะเลือกคีจะคุยก่อนนี่กจังว่เหตุการณ์บ้านบอ่างก็ได้เน,นาะทุไทำในชำนึงคุยอย่างเขาก็บอกเพิ่นว่าเขาคอยตัวเหตุการณ์บ้านก่อนก็จะคุยกันคุมือลายกันแล้วยันเบื่อไว้ได้เนาะประมาณนั้นเนาะจายย้ำ สมมติว่าเขาต้องมีเป้าหมายอย่างเอาเฮียนเขาก็ต้องมองเฮียนเขาก็ต้องตั้งใจเฮียนก่อนมองหักเขาก็ตั้งตั้งตั้งใจหักเรามีสองมองเลยตัวเห็นะอ่าแบบมองแ่งได้ยังดนมาตัวจ้ะเนี่ยแต่น้องบุญจีใส่เวลาโอ้ล้มนะตัวนั้นตัวตัวนี้เฮียนห้องไหไรก็จะบอมมันบอมบฮอีกสองปีโดยอีกสองปีพี่น้องเลยอีกสองปีเนาะ

อ่ะน้องอ่ะอ่าขอบใจคนเนี้ยอ่าโดยโดยโดยลองขอบมุกใจทั้งเงินให้คนนับอ่าแล้วก็บัดเสร็จดมกันมาแดงกะขอบใจที่ลังอีกขอบใจที่ลังอีกใช่ไหมอ่าย่านอวยพรบุญเป็นยังไงอ่ะตุ้ยยังสอนไปอวยพรอวยพรเมื่อย่านมีเอฟซีอะไรคนผักนั่นผักนี่มาให้จังอวยพรเป็นลองให้น้องลองอวยพรน้องบิังยุกอวยพรด้วยชุมชนเขาอวยพรผู้ใหญ่อวยพรจังได อพรผู้ใหญ่ขอให้คุณผู้ใหญ่อยู่ดีมีแหงความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็ยมามีให้ไม่ต้องอายลืมขอให้มีแต่คนหาคนแพงอยูอ่ใส่ก็มีขอให้ออนํำให้รวยเด้อสอยเลยน,น้องสาธุนเนาะโฮะสมุดตัวเยี่ยงเพิ่มเติมด้วยบบานนี่เติมเติมเพิ่มเมติมให้น้องแบบให้ตัวเยี่ยงเหมือนพนให้ผู้ใหญ่เพิ่มมอนบออเพิ่มเติมด้วย จะขอให้ทางไอ้ใหญ่เพื่นเนาะอยู่ฝั่งไทยเนาะอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บช่อโอชื่อโอไอโอเนาะอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บมายได้ความไข่โมห้มีขอให้ไอ้เพื่นมีแต่ความสุขความเจริญเนาะในนาทีการงานแในว่าพัฒนาชิงใดก็ขอให้ไอ้เพื่นสมความมุ่งมั่นารถนาบุญหักษาเนี่ยผักมครองโดยจะคือชิงใดก็ขอให้ได้ชิงนั้นเนี่ยจะให้ชมวังทั้งล้านความหักน้ำเนาะเพิ่อนขึ้นชื่อคือน้องมินงตาดีแหละเก็ที่อยากชมวังเรื่องนี้แหละเนาะโดย อ่าดีใจบ่ดีใจอ่ะเฮากระใดประมาณนี้บ่แม่นฮากระโอลงกับน้องเพคนกันลุนเติบเนาะอืใส่ได้อันอโตเนาะโตบ้านนี้น้องเอ๋อผมบอกในคลิปต่อไปคนได้โบได้มาหาน้องเคนหนนี่งกันลุนเติบเลยแม่จั๊กสีมืออะไรอีกได้ทางไหนไงเป็นจีซังเขามาอีกเนาะแมนแมนอ่ะสบายดีน้องล่ะสบายดีเลยโดยพี่น้องเอ้อเนาะกาสิประมาณนี้พี่น้องเอ้อเนาะ กะดีใจนำน้องมินตาเนาะขออภัยน,น้องเพิ่อนอสมหวังกับคมหักแต่ก็ทางอ้ายอยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็นเช่นกันพี่น้องเลยเนะาะสุดท้านนี้กะขอขอบคุณขอบคุณเอหลายๆคนหลายๆทางที่คอยติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงน้องีพน้องเนาะพัฒนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นพี่น้องเอ้ยทานนี้ก็ขอบใจอีกเส้นนึ่งทางอ้ายที่ให้เป็นสะพานหักให้เนาะขออ้ายอยู่ดีมีแฮง การนาสิงใดก็คอยได้ชิงนั้นบุญนักษาพระคุ้มครองเด้อบรรจุกุศลคนโดยกับพักพี่น้องก็เลยกดแชร์กด subscribe แล้วก็บอกอคำามโฆษณาให้ตุสิษย์เด้อพี่น้องเนาะเพะื่อติมนกำลังใจให้ตุสิษย์เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอยทุกท่านนี่ก็ขอกล่าวคำา่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ